เยอะลึกดีกว่าเต็มเปียก
ได้
เดี๋ยว
ลงลึกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงลึกให้เนาะ
ครับ
จะย้อนตั้งแต่การสร้างพระธาตุพนมดูนะ
นี่นี่
เอาตั้งใจ
อัดวิดีโอแล้ว
อาการสร้างพระธาตุพนม พุทธเจ้าตั้งแต่พระกกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโม และอริยเมตโยจะมาในภายภาคหน้า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยตามธรรมเนียมแล้ว ต้องมาประทับรอยพุทธบาทไว้ที่พระธาตุเชิงชุม แล้วนี้พระพุทธเจ้าองค์ของเราในปัจจุบันนี้พระสมณโคดมท่านจาริกมา มากับพระอานนท์ ท่านมาที่ภูกำพร้านะเป็นภูนะเราขึ้นไปกราบไปไหว้ที่เรียกว่าภูกำพร้านะภาษาบาลีว่ากัปปนะหรือภูกำพร้า ที่เราขึ้นไปกราบไปไหว้เป็นภูกำพร้าที่เรากัปปนะคิด ไอ้พระพุทธเจ้าได้ตรัสต่ออานนท์อานนท์เมื่อเราตถาคตปรินิพพานแล้วเธอจงนำเอาอัฐิของเรามาประดิษฐานไว้ที่ภูกำพร้าแห่งนี้ เพราะภูกำพร้าแห่งนี้จะเป็นที่สถานรวบรวมจิตใจของคนทั่วโลก เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธพระศาสนาจะเจริญมั่นคงงอกงามที่ภูกำพร้าแห่งนี้ ท่านก็เลยตรัสกับอานนท์ หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานปุ๊บผู้นำอัฐิหัวอกของพระศาสดามาก็คือพระมหากัสสปะ พร้อมกับพระอรหันต์พระองค์ตามตำนานอุลังคนิทานที่เขียนไว้ว่าเหาะมาทางอากาศ เหาะมาทางอากาศแล้วท่านมาเสด็จอยู่ที่อาพระธาตุภูเพก หนึ่งราตรี เพราะพระอามหากัสสปะคิดว่าที่นั่นแหละเป็นภูกำพร้า เพราะภูกำพร้าต้องทำความเข้าใจว่ามีแค่ลูกเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่โดดเดี่ยว โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ภูเขา คือมีลูกเดียวเรียกว่าภูกำพร้า หลังจากนั้นพระมหากัสสปะก็ อยู่ๆพระอุลังคธาตุก็ลอยขึ้น แล้วก็พุ่งมาที่ภูกำพร้า จนทำให้เจ้าพระยาทั้งห้าหัวเมืองแตกตื่น ทุกคนจะสร้างพระธาตุ เพื่อที่จะต้องการมีการแข่งแย่งชิงกันนะออกรบกันด้วยนะเจ้าพระยาทั้งห้าหัวเมือง นี่ในเขตล้อมเรานี่พญาอาน้องทานน้อยพญาคำแดงพญาอินทปัตนครเนี่ยนี่นี่ได้ได้ตีกันนะออกรบกันนะเพื่อแย่งพระบรมสารีริกธาตุองค์พระศาสดา อยู่ๆไปพระองค์พระธาตุก็ลอย ผู้ที่แยก ในครั้งนั้นก็คือพระมหากัสสปะ แยกเจ้าพระยาห้าหัวเมืองท่านแบ่งกันเลยนะ อะไรว่าโจราโจรังโจรลบโจรมีแต่ความหายนะ เข้าใจไหมโจรลบโจรมีแต่ความหายนะนะโจรกับโจรมาลบกันมีแต่ความหายนะไม่ไม่มีที่สิ้นสุด โจรกับโจรลบกันมีแต่ความหายนะท่านก็เลยว่าโจรลาโจรลังโจรลบโจรมีแต่ความหายนะท่านก็เลยแบ่งว่าเจ้าพระยาตัวนี้ทำด้านนี้ทำด้านนี้ทำด้านนี้ น้ำมนต์เนี่ย มีมาตั้งแต่ในสมัยพระอุลังคตาอุลังคนิธาน ไม่ใช่ว่ามีมาแต่นี้มีมาตั้งแต่พศสองแปดนะน้ำมนต์พระธาตุพนม เราเข้าไปในพระธาตุพนมเราจะเห็นเป็นสี หลายสี ในการปั้นอิฐปั้นดินเนี่ย
ไม่ได้ยินตอนนั้นแล้วได้ยินตอนที่
เอาเท่ากับฝ่ามือพระมหากัสสปะ ฝ่ามือท่านอิฐ
วันนั้นน่ะ
ใหญ่นะ
วันงาน
เผาเจ็ดวันเจ็ดคืนนะ
งานบุญบรรทัดก็เปลือก
เผาอิฐ
วันนั้นผมที่ได้ยินตอนที่ไปถวายภัตตาหารน่ะนะ
คนที่จะเข้าไปปั้นอิฐปั้นดินพระธาตุพนมต้องผ่านพระมหากัสสปะคนคนนั้นเป็นผู้พรมน้ำมนต์
ใช่ ตอนแรก หลวงต้นก็บอกว่า
เข้าก็พรมออกก็พรม
โอ้มันจริงเลยเนาะมันกลายเป็นเรื่อง
หลังจากที่สร้างเสร็จบรรจุเสร็จปุ๊บมันไม่ได้สูงนะเป็นสถูปกว้างแปดวาสูงแปดวาถ้าเห็นภาพชัดๆไปดูที่หน้าวัดพระธาตุพนมจะอยู่ถ้าออกไปได้อยู่ซ้ายมือ
ยากเลย เพราะว่าท่านบอกว่า นิมนต์แต่แต่อาจารย์หวัง
สถูปเดิม คือเอาอิฐเดิมนะออกไปไปก่อให้เป็นสถูปให้คนได้เห็นว่าแต่ก่อนเป็นอย่างเงี้ย หลังจากที่สร้างเสร็จปุ๊บอ่าบรรจุอะไรเสร็จปุ๊บพระอินทร์ ผู้เป็นใหญ่พระมหากัสสปะว่าเราจะกลับแล้วนะอรหันต์ห้าร้อยองค์ก็จะกลับแล้ว เธอจงรักษานะ พระอินทร์ก็เลยแต่งตั้งให้เทวดาสี่พันองค์พร้อมกับมเหสักสามพระองค์รวมเป็นห้าพันพระองค์
มันคือ คือไม่ใช่ฆราวาสว่างั้นเถอะ
ให้มารักษาเจดีย์พระธาตุพนม จนในที่สุดรักษาไปจนกึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย เทวดาติดสินบนแล้ว เครื่องอามิสบูชา
ไปอ้างท่าน
ในครั้งนั้นก็คือดลจิตดลใจให้โยมมาขอพระธาตุพนมมาบนบานศาลกล่าว เออบนให้เขาบนบานศาลกล่าวดลจิตไง ดลจิตให้บนบานศาลกล่าว
ปู่ต้นแกก็ลำบากใจหน่อยเฮ้ยพระมาคนเดียวแล้วครูบา
เมื่อบนบานศาลกล่าวเสร็จปุ๊บก็ไปทำให้เขาสำเร็จ เมื่อเขาสำเร็จปุ๊บก็ไปดลจิตดลใจเธอต้องมาแก้บนกับเรา สิ่งที่แก้บนหมูเห็ดเป็ดไก่เหล้าไหไก่โตสุราของมึนเมา
พามากี่องค์ยังไงแบบไหน
มันเป็นอบายมุขอบายมุขต่างๆไม่เกิดประโยชน์ ถ้าแปลเป็นภาษาทางโลกของเราว่าพระธาตุพนมเนี่ย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั่วโลกไม่ว่าชนชั้นวรรณะไหนเชื้อพระพระมหากษัตริย์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพระอรหันต์พระอะไรปฏิบัติดีปฏิบัติมาที่พระธาตุพนม แล้วก็เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจหลักยึดเหนี่ยวพุทธศาสนาถ้าเป็นอย่างนั้นชาวพุทธของเราจะหลงลืม ลืมหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของชาวพุทธคืออะไรหลักๆก็คือทานศีลภาวนา อันนี้หน้าที่หลักนะ เออหน้าที่หลักเราอย่าไปในบัตรประชาชนแล้วว่าอย่าไปว่าแค่นับถือศาสนาพุทธในบัตรประชาชนนะจงเอาจิตเอาใจนับถือศาสนาพุทธนะ
ที่มาจาก
แล้วก็จงเอาจิตเอาใจทำทานศีลภาวนานะอย่าแต่ว่า
ครูบาอาจารย์
ททท ทำทันที ไม่ใช่การท่องเที่ยวนะ อืมททททำทันทีเลย ท่านก็เลยว่ากลัว คนจะลุ่มหลง ลืมหน้าที่ของตัวเองก็จะไม่ได้ตั้งจิตมานมัสการพระธาตุพนม แล้วก็ไม่ได้ตั้งจิตมานมัสการพระอุรังคธาตุแต่ตั้งจิตมาเพื่อบนบานศาลกล่าว
แต่ตัดสินใจทำเองไม่เข้าที่กับคนไม่ได้ แม้แต่เป็นเรื่อง อะไรก็ตามก็ต้องเข้าที่
เราก็ควรจะเรียนผู้บริหาร
หลังจากนั้นท่านก็เลยมี
ระดับสูง
ใช่ว่าควรไม่ควร
เทวบัญชาใหม่
เออบางที
ให้องค์พญานาคทั้งเจ็ดองค์เนี่ยมาพิทักษ์รักษาแทน
มันมันไม่ได้เสียหายหรอกแต่มันไม่ควรคุณภาพกันก็ความวางใจไม่ดี
องค์พญานาคทั้งเจ็ดพระองค์มาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย
มันเสียความวางใจกัน ต่อไปแล้วเอ๊ะมันจะแอบไปทำอะไรอีกหรือเปล่า
ขึ้นสี่ค่ำห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
มันก็เกิดความระแวงกัน
มาจากสระอโนดาตภูเขาหิมาลัย
ในผู้เฒ่าสงสารท่านเลยสงสารท่านให้ท่านได้พักมั่งอะไร
ตอนนั้นฝนตกหนักประมาณตีหนึ่งกว่าๆคนสมัยก่อนเนาะ
ความคิดเราแต่ว่าที่จะมา
เมื่อฝนตกก็ต้องออกมาลองน้ำคนอีสานไง
มาก่อนให้ท่านไปพัก ก็ได้ขึ้นมาวันนี้แหละ
ออกมาลองน้ำฝนไว้ใช้ในครัวเรือน
เราบอกปู่ถ้ามาวันนี้ ปู่เดินทางเหนื่อยเพราะว่าตอนเช้ามาก็ต้องเตรียมให้พิธีปู่จะเหนื่อย
โยมไกหวดที่เราจะเห็นอยู่โยมผู้ชาย โยมไกหวดใส่ตั้ง
ไปที่ปู่เลยปู่แล้วปู่ได้พักทุกวัน
ก็เลยมองมาที่เจดีย์พระธาตุพนม
สบายสบาย
เห็นลำแสงเจ็ดแสงพุ่งมาทางทิศเหนือ
ปู่ก็บอกว่าเกรงใจที่นี่ เขาสะดวกท่านพักเต็มที่ไม่ต้องห่วง
พุ่งมาทีละแสงแล้วหายเข้าไปพุ่งมาทีละแสงหายเข้าไปเราตาฝาดหรือเปล่าเรียกภรรยาออกมาดู
เรา ทำตรงนี้ ปรากฏว่ามาก็ไม่ได้พักก็
ภรรยาก็เห็นเหมือนกัน จนถึงเวลาตีสองลำแสงสุดท้ายที่หายเข้าไปลงพระธาตุพนมก็คือลำแสง
ซึ่งจริงๆเราไม่ได้มีอะไร
ท่าน
เราเป็นคน
สี
ที่มาร่วม
ง่าย
คณะนี่ท่านมาเมื่อเช้าหรือมาวันนี้
โยมไกหวดก็ไปเล่าคุณจลาดฟังเล่าให้คน
ๆมาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน
นั้นคนนี้ต่อว่าโยมไกหวดตาฟงตาฝาดจนขึ้นเจ็ดค่ำ
ขึ้นมาวัดหลวงมาเมื่อวาน วันนี้มาอีกชุดหนึ่ง
เรื่องนี้จึงถึงหูหลวงปู่แก้วเจ้าวาดพระธาตุพนมตอนนั้นเป็นพระเทพรัตนโมลี
มาอีกชุดหนึ่งปู่ก็ต้องดูที่ครูบา โดยนิสัยปู่เราบอกปู่ไม่ต้องดูก็ได้ไม่ได้ลูกมันเป็นนิสัยเรา
ท่านพ่อแก้ว หลวงปู่แก้วก็เลยให้สามเณรทรัพย์
มาจากนู่นมาจากพ่อเราเราก็ต้องดูแลเพื่อนเรา
ผู้มีอภิญญาเข้าฌานได้ดีตรวจดู
ดูแลน้องเรา
สามเณรทรัพย์ก็ตรวจดูข้างนอก
ท่านก็ว่าอย่างนี้เราก็พูดไม่ออก
ก็ไม่เห็นอะไร จึงเข้าไปตรวจดูลานพระธาตุพนมข้างหน้าของพระธาตุพนมที่เราไปกราบไปไหว้
เราก็ต้องดูแลน้องเรา ก็มาจากพ่อ
เห็นพญานาคเจ็ดตนตนเท่าลำตาล
ว่าจะอยู่ยังไงกินยังไงอะไรยังไงเห็นไหมความละเอียดของครูบาอาจารย์
เลื้อยกันอยู่ ไอ้สามเณรทรัพย์ก็จะพึงกลัวตกใจหลังจากนั้นท่านก็แปลงร่างเป็นนายมนุษย์หนุ่มเห็นไหมข้างใน
เรารู้ตรงนี้เราจะไม่ไปนินใครทั้งนั้นเราไปวัดดงเราเงียบเลยไม่พูดเลย
เออนายมนุษย์หนุ่มท่านก็แปลงร่างเป็นนายมนุษย์หนุ่ม
พูดถึงอาจารย์ตัน เราคุยกับปู่ก่อน
แล้วสามเณรทรัพย์ก็อึ้งแล้วก็กลัว
ค่อยไปที่ค่อยไปนิมนต์ท่าน
แล้วทีนี้สามเณรทรัพย์ก็จะออกจากฌานจะกลับมาองค์พญานาคผู้เป็นประธานเพื่อนเลยเปล่งวาจาท่าน
เวลาเห็นว่าท่านสนิทกันอะไรกันเราก็เออไป
ท่านที่จะอัญเชิญขึ้นได้ได้บอก
พ่อเณร ท่านพ่อเณรอย่าได้เกรงกลัวพวกหม่อมฉันเลย
ตามพระศรี
ให้พวกหม่อมฉันกลับไปด้วยพวกหม่อมฉันจะได้ไปสนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณ
ก็ไม่ได้บอกไม่บอกหลวงพ่อทีไม่รู้เรื่องพวกนี้นะ เนี่ยแต่เราไปวัดดงเราไม่เคยบอกเลยว่าเราทำพระตรงนี้
หลังจากนั้น สามเณรทรัพย์ก็คุมตัวเองไม่ได้ โดยมีพญานาคอาศัยวาระจิต
เพราะถ้าเราไปพูดเราเหมือนว่าเราไปขอเงินท่านเราไม่เอา
ในการสื่อสาร แปลกนะ
เราไม่ได้บอกท่านเลยว่าเราทำพระที่ต้น
องค์พญาสัตตนาคาจะไม่เหมือนการประทับร่างทรงทั่วไปนะญาติโยม
เจ้าคุณพระธาตุพนม
การประทับร่างทรงทั่วไปคือเข้าไปอยู่ในร่าง แต่องค์พญาสัตตนาคาผู้มีศีลธรรมบริสุทธิ์ไม่เข้าไปอยู่ในร่างแต่อาศัยวาระ
เราไม่ เราไม่เคยไปรบกวนครูบาอาจารย์ แต่เราไปขอทำ
แต่
จิตของผู้
ท่าน
ถ้าสามองค์ที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้
พูด แล้วก็ไม่ลงสเปะสปะ
คือท่านรู้ไหมว่าเป็นของ ของหลวงปู่พระอาจารย์ต้นอาจารย์ตัน
เออถ้าบอกว่าร่างองค์สัตตนาคาโยมอย่าไปเชื่อ
อาจารย์ตันรู้เพราะอาจารย์ตันเป็นคนสั่งให้หล่อเอง
ท่านไม่ลงสเปะสปะท่านลงเฉพาะผู้มีศีลมีธรรมเท่านั้น
เมื่ออาจารย์ตันสั่งหล่อปุ๊บทางต่อเขาคิดว่าเออ ทำให้ปู่ต้นด้วยหลวงพ่อทีด้วยก็ไปขอปู่ต้น
ถ้ามีคนไปอ้างว่านี้ร่างเสด็จสัตตนาคาผิดนะ
ปู่ต้นว่าข้าปรึกษาแล้ว
ไม่ใช่
ก็เลยทำเพิ่มอีกสองสามแต่หลวงพ่อทีไม่รู้
องค์สัตตนาคาจะไม่เอาร่าง
อืมเพราะเราไม่ได้ไปกราบท่าน
ทั่วไป ท่านจะเอาผู้มีศีลบริสุทธิ์
แต่ว่าผ่านปู่ต้น
เท่านั้น
ไปขอความปรึกษาจากปู่ต้นเพราะตรงนี้มันก็คือเรา
หลังจากนั้นท่านก็พูดมาเลยประทับร่าง นมัสการท่านเจ้าคุณ
เราทำเหมือนว่าลูก
ท่านเจ้าคุณไม่รู้หรอพวกหม่อมฉันเนี่ยมาได้สองวันแล้วก็เจ็ดค่ำจึงได้ไปกราบเรียนหลวงปู่
ทำถวายให้ท่าน ต่อด้วยท่าน อันนี้ก็คือก็ก็ก็ไม่เป็นไรตรงนั้น
หลวงปู่ ไม่รู้
เป็นไม่อยู่
หลวงปู่ก็ถามท่านเป็นใครหม่อมฉันเป็นพญานาคมาจากนั้นจากนี้จะเล่าให้ฟัง
เหมือนโยมไปปล่อยปลาให้อาตมาอาจารย์โยมปล่อยปลาให้อาจารย์ด้วยนะตัวหนึ่ง แค่บอกแค่
หลวงปู่ไม่มั่นใจ
แต่โยมเป็นคน
ให้พระวิปัสสนาจารย์หนึ่งรูปนั่ง
อันนี้มันมันไม่มีปัญหาตรงนี้เพราะมันคือผ่านครูต้น
เป็นเหตุอัศจรรย์ใจหนึ่งว่าพระวิปัสสนาจารย์เห็นองค์พญานาคยืนอยู่ข้างหลัง
มันก็ไปกราบเพลอยู่เราก็ถามหลวงปู่หลวงปู่ก็บอกบอกบอก
แต่ไม่ได้แฝงเข้าไปอยู่ในร่างของสามเณรทรัพย์แต่อย่างใด
บอก ในเรื่องที่นี้มันมันก็มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
จิตคุมจิตจิตสื่อจิต ก็เหมือนกับเรานี่แหละ
เรื่องการทำงานอะไรพวกนั้นต้อง
พระศาสนามันคุมจิตเราไว้แล้ว
มีขั้นตอนอะไรต้องยิ่งโดยเฉพาะพระ
เราก็มีแต่มาสร้างทานศีลภาวนาอย่างนี้
เป็นเรื่องข้อวัด เรื่องข้อวัดเห็นความงาม
นี่คือพระศาสนาคุมจิตของเราไว้
ทำอะไรบอก
ถ้าทิฏฐิมานะคุมจิตของเราก็จะไปทิฏฐิมานะ
พูด ปูปูปูพูดคำนี้เนาะไม่สบายใจ
แต่ว่าเนี่ย ทานศีลภาวนาศีลมันคุ้มครองเรา
ใครไปก็ไปไม่ต้องกลับเลยไม่ต้องมาเหยียบวัดดงเอาบาตรไปด้วย
ภาวนาคุ้มครองเราทานคุ้มครองเราเพราะ
แต่ไม่ต้องกลับมาเหยียบวัดเลย
จิตของเราโดนปลูกฝังไว้ในพระศาสนา
เลยตอนนี้
ท่านก็พูดเลยนะ
กลุ่มที่จะออกจากวัดดงออกไม่ได้เลย
ท่านก็คุยกันสื่อกันทางจิต
ไปไม่ได้เลยมันแงะวันเลย
กับพระวิปัสสนาจารย์ก็คุยกันแล้วเราเลยไปกระซิบข้างหูหลวงปู่แก้ว
เตรียมมากันแล้วเราก็จัดที่ไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ขอออกตัว
เมื่อ
มันเสีย
ก่อนนะเกิดไม่ทันหลวงปู่เล่าให้ฟัง
เมื่อวันวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนวันศุกร์
เออก็ไปซิบข้างหูหลวงปู่แก้วท่านลองท่านพ่อ
ก่อนวันศุกร์คือวันพุธ พอดีน้องโทรมาบอกว่านะ
ท่านพ่อรอฟังนะว่าสามเณรทรัพย์จะพูดเหมือนกับผมที่พูดกับท่านพ่อไหม
ที่เรานิมนต์ หลวงปู่ไว้นะ
เขาพูดบริหม่อมชั้นพญาสัตโธนาคราชเจ้า
หลวงปู่จะมานะ โอ้จริง
ผู้เป็นประธานเพื่อนเนื่องจากว่าเทวดาทั้งหลายแหล่นะ
กลับ ผมอยู่อยู่ขอนแก่นอ่ะ
ติดสินบนเครื่องสักการะบวงสรวงเสพกามกินเหล้าเมาเฮฮา
กลับเลยอ่ะขับรถกลับเลยไปเตรียมสถานที่อยู่ที่ร้าน
แล้วหลวงปู่ก็ถามให้หมอให้ถามหน่อย
ท่านแบบว่ามาเป็นแบบว่าเป็นบุญแบบแบบมาให้เป็นแบบ
ว่าเนี่ยเพราะว่าชั้นพระธาตุพนมเนี่ยมันชั้นจาตุมมันใกล้เมืองมนุษย์เนาะ
แบบว่ามาให้เฉยๆอ่ะแบบ เราก็
ท่านก็ถามว่า
บุญมากเราก็
ชั้นจาตุมมหาราชิกานี่ยังอยู่ไหม
ไม่รู้จะอะไรมากราบกราบแล้วกราบอีก
ชั้นจาตุมมหาราชิกาก็ไปกับเทวดาทั้งหมดทั้งมวลเพราะ
ไม่พูดอะไรเลยเลยกราบแล้วกราบอีกแล้วก็แล้วก็พูดถึงว่า
วิมานทั้งหลายทั้งมวลนั้นเกิดจากพลังเทวฤทธิ์ของเทวดา
วันนี้ขอบ ขอบคุณในน้ำใจของต่อกับคณะพวกเราทั้งหมดนะก็
ก็เหมือนบ้านเราเราก็สร้างขึ้นมาเองใช่ไหม
เตรียม
บ้านเรือนเราเราก็อยากได้ใหญ่เราก็สร้างขึ้นมาใหญ่ผู้มีฐานะหน่อยบ้านก็ใหญ่ผู้ไม่มีฐานะบ้านก็น้อย
อาหารมาถวายเรา ขอบคุณในน้ำใจของทุกคนแล้วก็
ก็เหมือนกับบารมีของเทวดาแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกัน
พูดถึงสองคำ
เมื่อเทวดาทั้งหมดทั้งมวลหายไปชั้นจตุมาราชิกาวิมานนั้นก็หายไป
อันนี้ทำ ทำต้มปลาทอดปลาพวกอาหารเขาเรียก
แล้วท่านก็บอกว่าพวกหม่อมฉันจึงสร้างวิมาน
ก็ต้องเราด้วยพยายามทำให้มันดีที่สุดอะ
เมืองบาดาลขึ้นมาใหม่อยู่ใต้ฐานพระธาตุพนม
แล้วก็ ต่อเลยบอกว่า
อยู่ใต้ฐานพระธาตุพนมนะ
เออถ้าผมถ้าเกิดยังไงก็มีโอกาส
มีสระอานนท์มีสระน้ำมีสระเงินต้นไม้เงินต้นไม้ทองอยู่ที่ใต้ฐานพระธาตุพนมทั้งหมด
โอ้ย ไปหาเราไปหาที่วัดบ้าง
แล้วหลวงปู่ก็ถามอีกพวกท่านมากี่องค์
ไปหาที่วัดพอแล้วเนี่ยมาครั้งหนึ่งให้แบบโอ้
มาเจ็ดพระองค์แล้วหลวงปู่ก็ถามอีกให้ถามหน่อยเจ็ดพระองค์มีพระนามว่าอะไรบ้าง
สุดยอดนะเคยเห็นเรามาที่ไหนไหมเคยเห็นเราออกไปที่ไหนไหม
ท่านบอกว่าพวกหม่อมฉันมีพระนามอันมงคลตามอริยทรัพย์ทั้ง
เมื่อเข้ากับผมก็ไม่เคยนะ
ท่านเมตตา
เจ็ดประการดังนี้
เออเมตตามาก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 อะแบบ
องค์แรกพญาสัตโธนาคราชเจ้าผู้เป็นประธานเพื่อน
โอ้เรามันสุดจะปลื้ม
องค์ที่สองพญาศีละวุฒินาโค
มีแต่คณะไม่มีเหมือนเหมือนไปวัดเสียมีแต่คณะ
องค์ที่สามพญาหิริวุฒินาโค องค์ที่สี่พญาโอตปะวุฒินาโค
หกเจ็ดคนเองฮะ ก็ก็ไม่ได้ไป
องค์ที่ห้าพญาหุสัจจะวุฒินาโค
หาใครมารบกวนนะเราเรารู้ว่าเราไม่ชอบให้ใครมารบกวน
องค์ที่หกพญาจาคะวุฒินาโคและองค์สุดท้ายองค์ที่เจ็ดพญาปัญญาเตชะ
เดี๋ยวมันจะ
แต่แต่ไม่มี
วุฒินาโค จึงเรียกว่าอริยทรัพย์ทั้งเจ็ด
แล้วก็ ง่ายๆแล้วเราก็ไม่เอารบกวน
เมื่อทั้งเจ็ดพระองค์นี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วจึงเรียกว่าองค์พญาสัตตนาคา
ดีใจมาก
สัตตนาคาจึงแปลว่าเจ็ด
อาจารย์ก็พูดอยู่
เมื่อเรากล่าวพระนาม
ไม่ใช่ไม่ใช่งานทุกคนไม่มาเลยพูด
สัตตนาคาก็ครบทั้งเจ็ดพระองค์
งานแรกเราเลยเราไม่ได้อาจารย์ยิ้ม
อื
ถ้าเราท่านทั้งหลายมีอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดฝังไปในหัวใจ
ไม่ได้แล้วปู่เป็นคน ลั่นวาจาว่าจะกำหนดวัน
คำว่าอับจนลำบากเข็ญใจไม่มีกับผู้นั้น
ไม่มาทำมานั่ง
เพราะอริยทรัพย์ทั้งเจ็ด
นั่งเป็นแป้งหลีเลย
อันดับแรกที่เราบอกว่าญาติโยมทั้งหลายมีความศรัทธาในพระศาสนา เห็นไหมศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ท่านก็
ต่อไปก็คือศีละ
ทำให้
ศีละก็คือศีลศีลห้าก็ดี
เต็มที่นะท่านก็ให้เกียรติท่านก็แบบให้
ศีลแปดก็ดี ศีลสิบก็ดีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ดี
น้ำ เมตตาให้ท่านก็เมตตา
แต่สุดท้ายแล้วก็ให้สำรวมกายวาจาใจ
ให้เป็นกำลังใจ
บวชไม่ใช่บวชที่กาย บวชที่ใจ
สวย
ญาติโยมก็บวชได้ ผู้หญิงก็บวชได้ บวชที่ใจ
ดีเสร็จทัน
เห็นไหมก็คือสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ
เที่ยวจนที่ตีห้า
แค่นั้น
เอาจนเราโอ้โห
ก็คือศีลไม่ต้องไปสนใจห้าข้อของข้ออะไรหรอกเอาแค่สำรวมกาย
ดีเสร็จ แล้วไม่ไม่เสร็จแล้ว
กายทำให้มันประเสริฐ
หนักเนี่ยลองยกดู
วาจาทำให้มันประเสริฐ
ยี่สิบโล
ใจมันก็ประเสริฐอยู่แล้ว
ตันเหมือนกัน
สัจโจศีละหิริ หิริคืออะไร คือความละอาย ญาติโยมทั้งหลายก็พากันมานี่ก็มีความละอาย
ฮะ
ละอายต่อบาป ละอายต่อเวร ละอายต่อกรรม
ไม่มีอะไรหรอก
ต่อไปมีความละอายแล้วก็โอตตัปปะ
กลางคืนเย็นนี่ก็นอน
พยาโอตตัปปะก็คือความเกรงกลัว
พักผ่อน
เป็นหล่อหล่อหล่อตันเลยใช่ไหมฮะ
ญาติโยมพากันมานี่ความเกรงกลัวเกรงกลัวอะไร
ไม่ไม่หรอกตัน
เกรงกลัวการเวียนว่ายตายเกิด
หมดฐาน
อ๋อใส่
หมด
เกรง
หมด
พระหมดพระหมดอะไรที่โยมเอามาร่วม
กลัวจะได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์เกรงกลัวจะได้ไปตกนรก
ทำ
เห็นไหมนี่ เกรงกลัวจะได้ไปพบกับพระศรีอริยเมตไตร
หนักไหมล่ะ
เกรงกลัวจะได้มาบรรลุธรรม
หนัก
นี่พวกท่านทั้งหลายก็มีความเกรงกลัว
ก็มีพรุ่งนี้เช้าสิบโล
ใช้ลอกลอกเอาลอกขึ้นไปฮะ
ต่อบาป เมื่อมีความเกรงกลัวแล้วก็ต่อไปก็คือพหุสัจจะ
รอขึ้นไปเดี๋ยวพระจะ คุยกับปู่
สัจจะนี่สำคัญนะ
วางแผน
โยมพ่อมาถึงกันค่ะ
เออ มีสัจจะซึ่งกันและกัน มีสัจจะต่อครูบาอาจารย์
ก็เราเราจัดง่ายๆแล้วไม่มีอะไรหรอก
มีสัจจะอันดับแรกต้องมีสัจจะต่อตัวเอง
วันนี้ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มาเราเลยพาก่อนแล้วท่านเชิญพระมาก่อน
อืม
ถ้าไม่มีสัจจะตัวเองจะไปให้สัจจะคนอื่นหรือ
เพื่อมาเตรียมงานว่าจะทำอะไรกันบ้าง
ตอนแรกต้องมีสัจจะต่อตัวเอง
ส่วนก็ กลางคืนถ้าจริงๆเราก็บอกอยู่ว่าพระโยมมาแล้วก็มีโอกาสก็ไปนั่ง
แล้วต่อไปก็สัจจะต่อคนอื่น สามีมีสัจจะต่อภรรยา ภรรยามีสัจจะต่อสามี ลูกน้องมีสัจจะต่อนายต่างฝ่ายมีต่างสัจจะที่เรียกว่า
หนักมากเลย ยี่สิบโล
มันจะได้เป็น
สัจธรรมชีวิต
หนัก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 โอ้โห
สัจธรรมทำเลยแปดหมื่นสี่ธรรม
ตอนที่พี่แบกหลวงพ่อพระใส่
แล้วก็ตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าฉันเพล
ขันธ์มรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่
องค์หนึ่งรับฐานองค์ไม่หนักนะ
ก็สิบโมงเช้า
สุดท้ายแล้วก็ให้มีสติสัมปชัญญะ
สิบโมงเช้าก็จะโยมไปที่
ฉันที่นู่น
อย่าเผลออย่าหลงอย่าประมาทนี่หลักสำคัญ เมื่อมีสัจจะเมื่อมีธรรมในหัวใจแล้วรับรองเลยชีวิตก็จะดำเนินงามในภาคทางที่ดี
เมื่อเช้าฉันนี่มันที่มันเต็มอาหารมันเยอะ พระก็เต็มแล้วพระจะมาร่วมกันด้วยปู่ไปดูเมื่อเช้าท่านเดินไปนี่ท่านว่าคุณไปฉันก็ไปฉันนู่น
องค์ต่อไปก็คือ จาคะ นี่เหมือนกับญาติโยมมาในวันนี้
ฉันตึกตึกหน้านี่
มาทำจาคะมามาบริจาค หาทรัพย์สมบัติปัจจัยมาได้ด้วยความบริสุทธิ์
มีพระพระหลวงพ่อท่านเคยบินบินบินข้างหน้า บินที่นี่
ด้วยน้ำพักน้ำแรง
ใช่เมื่อเช้าก็บิน
มีญาติโยมมาหนึ่งต้องเสียค่าเครื่องต้องเสียค่ารถค่าน้ำมันค่าอาหง
ข้างหน้า เมื่อเช้าก็บินแต่เราไม่บินนะเพราะเราไม่มีปีก
ค่าอาหาร ค่าที่พงค่าที่พัก
เราก็เลยไม่บิน
แล้วพี่ชอบ
อันนี้คือการสละ
เราเดิน เราเดินไปกินข้าว
สละเพื่ออะไร สละเพื่อที่จะมาสร้างคุณงามความดีในพระศาสนา เห็นไหมนี่คือคำว่าทาน คือจาคะ คือการสละความคิดใดหนึ่งที่เหลือสุดท้าย
ประมาณกี่โมงนะคะ
ก็คือปัญญา
สิบโมง หมายถึง
ปัญญาจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางชีวิตชีวิตจะได้ได้ต้องอาศัยปัญญา
เจ็ดโมงกว่าๆ บินเสร็จแล้วก็
ก็เหมือนญาติโยมมาเนี่ยแหละมาฟังพระนามขององค์สัตตานาคาก็ได้ปัญญากลับไปใช่ไหม
ออกไปจัดอาหาร คือทางเราเราก็ฉันโต๊ะปู่แหละ
ได้มาฟังหลวงปู่ต้นเทศน์
เพราะเราไม่มีแต่ทางวัดดงที่ท่านมีฉันในบาตร
ได้มาฟังครูอาจารย์รุดสอนได้มาฟังเราพูด นี่ก็เกิดปัญญา
ที่เดินบิณฑบาตแล้วฉันในบาตรใช่ไหมถามเขา
ปัญญากับศรัทธาจึงเป็นของคู่กัน
เดี๋ยวกลับไปหลวงพ่อถาม
อาตมาอุปมาว่า
แต่ทางเราเรามานี่เราเราก็ฉันในนี้ก่อนเพราะเรามาทำงานอยู่นี่
ถ้ามีแค่ศรัทธาก็เปรียบเสมือนมีแค่เทียน ไหม
ก็เจริญถ้าเราไปบินนู่นบินนี่ก็
ไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นแล้วเทียนกับไส้ต้องเป็นของคู่กัน
มันก็เลยมีง่าย
มันจึงจะสว่าง
กราบพระเราก็รักษาพระทำ
ศรัทธากับปัญญาก็เลยเป็นของคู่กัน หนีจากกันไปไม่ได้ ถ้าเรามีแค่ศรัทธา ศรัทธาในศีลแต่ไม่เกิดปัญญา
พระอาจารย์คะ
ศรัทธาใน
องค์พระที่สีแตกต่างกันนี่คือเกิดจากการผสมของ
หิริ มีความละอายมีความเกรงกลัว
ผสมแต่ละองค์ไม่ให้สีเหมือนกัน
มีจาคะ มีสัจจะ แต่ไม่มีปัญญา
เราเราเจตนาเราเองไม่ให้สีเหมือนกันเพราะแต่ละองค์ท่านก็มีสีประจำตัว
ก็ไม่เกิดประโยชน์ เห็นไหมถ้าเรามีทานทานอาตมาไม่ได้ห้ามนะญาติโยมนะ
นี่อันนี้ติดพลอยสีขาว อันนี้พลอยพลอยสีเหลืองอันนี้พลอยน้ำเงินอันนี้พลอยเขียวอันนี้พลอยแดง
ทานได้ทุกคนแต่อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและอย่าได้เดือดร้อนครอบครัวและอย่าเดือดร้อนประเทศชาติบ้านเมืองนั้นทานมัน
ตามสีของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ สีท่านจะคนละสี
ทานมันง่ายไง เออเราทำได้
แต่ติดพลอยแท้
มันง่ายที่สุดแต่ว่า
แต่พอค่าพลอยมันตกองค์ละแสน
ต้องมีศีล เดี๋ยวนี้มันมีทานอะไรทานเอาหน้าทานเอาตา
องค์องค์สีเหลืองนี่ที่พระอาจารย์ไปตั้งไว้ที่วันหล่อ
ทานแข่งกัน
ใช่
ทานเพื่อให้กิจการรุ่งเรือง ทานเพื่อให้สังคมรู้ว่าไอ้นี้มันทำกิจการนี้เพื่อให้คนไป
เฉพาะข้างหลังมันเป็นเนื้อเด็กเปียก
สรรเสริญตัวเอง
ก็จะไว้ที่
ทุกวันนี้มันขาดอะไร
นู่นสององค์
ขาดปัญญาและขาดศีล
แล้วก็ถวายหลวงพ่อเจ้าวาดองค์
ทานเพื่อต้องการให้ธุรกิจของตัวเองให้คนรู้ไง
ก็ขึ้นเจดีย์องค์ ทางแดง
คนเออไอ้นี้มันทำทานทำบุญด้วยเราก็ไปอุดหนุนมัน
แล้วที่เป็นสีเหมือนเหลืองอัมพันธ์นะเจ้าค่ะ
เพื่ออะไร คือทานไม่มีปัญญา
อันนี้
ก็ไม่เกิด
พระแก้วอำพันธ์ของเจ้าปอแก้ว
ความงามเกิดขึ้น
ที่เชียงใหม่โยมก็มาถวาย
ดังนั้นแล้ว ศรัทธากับปัญญาจึงเป็นของคู่กัน หนีจากกันไปได้เหมือนกับเทียนและไส้เทียนต้องเป็นของคู่กัน
มาให้
เมื่อมีแค่เทียนชั้นใด ก็สว่าง
ก็ที่ว่าเอาไว้บ้านเขาได้กราบคนเดียว
ไม่มี แต่ถ้ามีเทียนด้วยและไส้เทียนด้วยความสว่างจึงเกิดขึ้น
เอาไว้พระธาตุพนมคนก็ได้กราบไหว้เทวดาก็น่าจะดีใจหน่อย
อะไร ทานศีล
มีมีงาน
มีความสว่างก็เกิดขึ้นเมื่อสว่างแล้วศีลสมาธิปัญญา
พร้อมกัน แต่ยกที่ละองค์นะไม่พร้อมกัน
มันเป็นระดับระดับระดับ ถ้าบอกว่า
มันไม่กี่กิโลไม่ไหว
อาตมาก็เลยเปรียบเทียบว่าเศรษฐี เศรษฐีตกนรกมีถมไป
ว่าไปเรื่อย
ยาจกขึ้นสวรรค์มีมากไป ทำไมเศรษฐีตกนรกมีถมไป เพราะเศรษฐีบางทำไปทำไปก็ไม่ได้มีศีล ไม่ได้มีปัญญา ทานทานทานไป ทานเพื่อเอาหน้า ทานเพื่อเอาตา ทานเพื่อให้มันจบจบจบไป
ที่จริงอย่าขึ้นพักแล้วเดี๋ยวนี้รอรอหัวมันจะมา
ทานแล้วไม่ได้อนุโมทนา ก็ไม่เกิดประโยชน์
ก็ต้องคุยกับพวก
ทานทุกสิ่งทุกอย่างต้องอนุโมทนาเพราะทุกสิ่งบุญสำเร็จที่
พี่เก่าองค์กลางว่าจะ ทำอะไรยังไงบ้างนัดมาเมื่อกี้บ่ายสองเลย
เหมือนหลวงปู่สอนนั่นแหละทุกอย่างทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจ
หลวงพ่อกระเทศ
ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งหมดที่จะมาพูดไปนี้ก็เป็นแค่กุศโลบาย
โอ้เดี๋ยวเราหนีรู้ว่าท่าน เราไปกินทันที่อุดร
โยมจะทำหรือไม่ทำก็อีกของโยม เพราะมันอยู่ที่ใจ
โยมจะได้ไปพัก
สุดท้ายแล้วตนเตือนตน
อืม
ตนสร้างตน ตนติตน ตัวเราเตือนตัวเรา ตัวเราสร้างตัวเรา ตัวเราติตัวเรา ไม่มีใครจะไปเตือนเรานอกจากตัวเรา ไม่มีใครชนะได้นอกจากเราชนะใจเรา สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เรา อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาขององค์พญาสัตตนาคาคร่าวๆทุกๆปีนะโยมนะขึ้นสี่ค่ำห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดจะเรียกว่าวันสัตตนาคารำลึกปีนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบ แปด ยี่สิบเก้า กันยานี่แหละ ถ้าญาติโยมมีโอกาส ก็เรียนเชิญนะ แต่ว่าอาตมาก็นิมนต์ครูอาจารย์ไว้แล้ว นิมนต์ครูอาจารย์รุดไว้แล้ว นะอนุโมทนานะอนุโมทนา
สาธุ
อนุโมทนานะสาธุนะจบแล้วนะ
สาธุ อ่า
จบจริงๆแล้วนะเอวัง
<laughs> สาธุ
จบแล้วตอบไม่ได้แล้วเอวังแล้ว